สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูเบิ้ลข้าวนะครับ เป็นเมนูปลาทูผัดใบโหระพาครับ มีวิธีการทำง่ายๆ มาให้ชมครับ เบิ่งคลิปจบนำไปทำตามได้เลยครับผม ปลาทูผมจะแกะเอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็นำมาทอดครับ ทอดให้เหลืองกรอบประมาณนี้ครับ มาตำพริกกระเทียมต่อเลยครับ ใส่พริกแห้งตามด้วยกระเทียมครับ แล้วก็พริกสดครับ ตำให้หยาบๆ ประมาณนี้นะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ นำพริกกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัดให้หอมครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลครับ ผงชูรสครับ บ่มักบ่ใส่ก็ได้นะครับ ผัดให้น้ำซอสผสมเข้ากันดีครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ ใส่ปลาทูที่ทอดไว้ลงไปครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ ผัดเร็วๆ ให้ส่วนผสมเข้ากันครับ นี่เป็นตากินบ่ครับ ราดกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับผม ต้องเพิ่มข้าวแน่นอนครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ